มาดูที่การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกันต่อเลยนะคะ
ครับ
ทางศูนย์กู้ชีพกู้ภัยพร้าววังหินวัดทุ่งหลวงตำบลทุ่งหลวงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ได้ร่วมบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคส่งช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดแพร่ เจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ชีพกู้ภัยพร้าววังหินวัดทุ่งหลวงตำบลทุ่งหลวงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันบรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคยารักษาโรคเสื้อผ้าก่อนนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่เทศบาลตำบลป่าแมดอำเภอเมืองจังหวัดแพร่และอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยซึ่งประสบอุทกภัยถูกน้ำท่วมสูงส่งผลให้บางครอบครัวยังไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้
ขณะที่พระครูปรีชาพิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดทุ่งหลวงในฐานะประธานศูนย์กู้ภัยพร้าววังหินระบุว่าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมกันบริจาคสิ่งของเครื่องใช้เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ทั้งสองพื้นที่โดยผู้สนใจสามารถติดต่อขอบริจาคสิ่งของได้ที่ศูนย์กู้ชีพกู้ภัยพร้าววังหินวัดทุ่งหลวงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่และอีกหลายๆหน่วยงานนะครับตอนนี้ก็
ใช่